สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด วิเคราะห์การเมือง มรสุมกระหน่ำกระทบต่อประชาธิปัตย์ อื้อฉาวข่าวกาม สถานการณ์รองหัวหน้าพรรคยังไม่จบ สถานการณ์สุราษฎร์ก็ประดังเข้ามาอีก หากมองอย่างเปรียบเทียบมีทั้งรายละเอียดที่เหมือนและแตกต่างกัน โดยเฉพาะระยะห่างของเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ลักษณะร่วมคือเรื่องของกามกรณีรองหัวหน้าพรรคค่อยๆเงียบลงไป กระทั่งกลายเป็นเรื่องส่วนตัวของนายปริญญ์ พานิชภักดิ์อย่างเต็มพิกัด แต่ในกรณีของสุราษฎร์ธานีทำท่าว่าอาจจะบานปลาย อาจจับได้จากอาการของโฆษกพรรคที่ปัดเรื่องออกห่างจากพรรคเหมือนกับกรณีของนายปริญญ์ พานิชภักดิ์นั่นคืออาการเกรี้ยวกราดอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่บทบาทของตำรวจกลับไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์ ยิ่งผ่านไปหลายวัน รายละเอียดยิ่งปรากฏ โยงสายยาวไปจนถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เมื่อถามว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อยู่ในโควต้าของใคร เมื่อนามของนายจุติไกรฤกษ์รองหัวหน้าพรรคและยังเคยดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคปรากฏขึ้น แสงสปอตไลท์ก็เริ่มฉายจับ เมื่อบทบาทของรองอธิบดีมีรากฐานมาจากสุราษฎร์ธานี เมื่อผู้ถูกกล่าวหาคนหนึ่งมีนามสกุลเดียวกันกับคนของพรรคประชาธิปัตย์ นี่แหละที่ทำให้กลายเป็นความน่าสนใจ หลายคนให้ความเห็นใจต่อนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคอย่างมาก ไม่ว่าเป็นกรณีของนายปริญญ์และไม่ว่าจะเป็นมรสุมระลอกใหม่ที่โครมครืนมาจากสุราษฎร์ธานี ล้วนกระทบต่อพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสิ้น ไม่โดยตรงก็อ้อมเกาะสมุยมาอย่างรุนแรง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ